อีกมุมหนึ่ง
ฮะ
ก็คือสงกรานต์เนี่ยเราก็มักจะไปดูเนี่ยถนนสายน้ำคนมาเล่นน้ำอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าอย่าลืมครับว่ามีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาก็ต้องการความสนุกสนานต้องการความสุขเหมือนกับคนแขนขาดีอาการครบ32ประการเหมือนกันนั่นคือคนพิการครับ ว่าที่ร้อยตรีบุญเลิศธงสะอาดครับผู้ปกครองสถานสงเคราะห์คนพิการจังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้ย้ายกลับมานี่นะครับเปิดงานสืบฮีตวิถีสงกรานต์ตุ้มโฮมชาวอีสานบ้านอุบลฮักแพงที่สถานสงเคราะห์คนพิการครับ
อืม
จังหวัดอุบลราชธานี
อ๋อนี่คนพิการใช่ไหมในภาพ
มีผู้พิการนี่110 คนฮะ ที่ไม่สามารถไปเล่นน้ำสงกรานต์กับครอบครัวได้ในช่วงกิจกรรมก็เลยเปิดให้เล่นน้ำเปิดให้เล่นสงกรานต์กันนี่ครับคนพิการตาบอดบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีการมอบรถวีลแชร์จำนวน25 คันจากมูลที่ศาสนจักรของ พระเยซูคริสต์แห่ง วิสุทธิชนยุคสุดท้ายและมีการรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่ในชุมชนครับผู้พิการที่สูงอายุเปิดถนนสายน้ำในบ้านอุบลฮักแพงสร้างความสนุกสนานให้กับผู้พิการแขกผู้มาร่วมงานเนี่ยนะฮะไปถึงนี่เปื้อนหมดเลยฮะ หน้านี่เปื้อนเลยฮะ
เพื่อนยิ้ม
เปื้อนรอยยิ้มครับ
อื ม
ว่าที่ร้อยตรีบุญเลิศนะครับผู้ปกครองสถานสงเคราะห์คนพิการก็บอกว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นเนี่ยเป็นการสร้างความสำคัญให้กับผู้พิการในการดูแลทุกปีและกิจกรรมที่ทุกคนได้ตั้งตารอในวันสงกรานต์เนื่องจากผู้พิการเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถออกไปทำกิจกรรมกับครอบครัวหรือคนอื่นๆได้ด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันออกไปทางสถานสงเคราะห์คนพิการจังหวัดอุบลจึงได้จัดกิจกรรมนี้ให้กับคนพิการในความดูแลเห็นไหมครับ เรายังมีคนส่วนหนึ่งที่เป็นคนพิการแล้วเขาก็ไม่สามารถจะออกมาเล่นน้ำกับพวกเราได้ครับแต่เขาก็เล่นกันเองข้างในและถ้ามีโอกาสคนนอกก็ไปให้กำลังใจไปสนุกสนานกับพวกเขาได้ในทุกๆปีเห็นไหมครับสนุกสนานดีมาก
อืม เขาก็มีหัวใจเหมือนกัน นะ